สวัสดีทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้เราเกิดข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของ Full Guide Skirk นะครับผมนะซึ่งก็ต้องบอกกันตามตรงว่า Skirk เนี่ยก็เป็นตัวละครที่หลายๆคนรอคอยนะครับผมนะซึ่งในวันนี้ก็ตัวของนางเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะซึ่งในวันนี้เราจะมา Full Guide กัน ซึ่งแน่นอนเราจะมาพูดถึงความสามารถตัวละคร วิธีการเล่น ใส่อาวุธยังไงใส่ artifact ยังไงทำ stat ยังไงดี และมีกลุ่มดาวไหนที่น่าเปิดบ้างไหม ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ แต่ก่อนจะไปดูคลิปกัน ขอความกรุณาช่วยเอื้อมมือลงไปกดไลค์กด Subscribe กันสักนิดหนึ่งครับสำหรับใครที่กดแล้วขอให้ได้ Skirk ใน 10 roll ครับ
คุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้ไหมฮะ อยากจะเล่นเกมหลายเกมเหลือเกิน แต่ว่าเนื้อที่เนี่ยจะเต็มไปซะก่อน งั้นผมขอแนะนำแอปดีๆอย่าง UgPhone ครับ นี่คือแอปที่ให้บริการคลาวด์ทำให้คุณเนี่ยครับสามารถโหลดเกม เล่นเกม หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในบริการคลาวด์ตรงนี้ได้ครับ ซึ่งมันเนี่ยไม่ได้เปลืองเนื้อที่ของคุณเลยเว้ย แปลว่าคุณสามารถโหลด Genshin Star Rail Zenless Zone Wuthering Waves ในเครื่องเดียวกันทั้งๆที่เนื้อที่ของคุณเนี่ยมันไม่พอที่จะโหลดได้ครับ และแน่นอนครับผมว่า UgPhone เนี่ยมันไม่ได้เปิดได้แค่จอเดียวครับเขาสามารถเปิดได้หลายจอด้วย ซึ่งก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับใครที่สนใจจะโหลด ผมมีลิงก์อยู่ใน description สามารถไปโหลดกันได้ครับ
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติม Genshin Impact บนเว็บไซต์มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก1แพ็คและที่สำคัญยังได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด มาพร้อมกับบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์แล้วก็ไลน์ด้วย เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนั้นนั้น โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเราอาจจะต้องทำความรู้จักกับตัวละครอย่าง Skirk กันก่อนนะครับผมนะว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันเนาะซึ่งตัวของ Skirk เนี่ยครับอยู่ในตำแหน่งของ main DPS ธาตุน้ำแข็งนะครับที่ความเสียหายเนี่ยคิดตามค่าพลังโจมตีนะครับผมนะแล้วก็ใช้ค่าตาคิความระคิโดยไม่ใช้ฟื้นฟูพลังงานนะครับเพราะเขาไม่ได้ใช้พลังงานธาตุนะครับผมนะอย่างที่เห็นถ้าไม่ตายไม่มีคำว่าพลังงานธาตุนะครับถ้าเป็นตัวละครอื่นในเกมนี้จะมีคำว่าพลังงานธาตุเนาะซึ่งก็คือ ulti เราเนี่ยจะใช้เกจพลังงานธาตุใช่ไหมตัวนี้เนี่ยถ้าไม่ตายเปรียบเสมือนกับ skill ธาตุอันที่ 2 ก็ว่าได้นะครับผมนะเพราะว่ามันใช้ stack อันเดียวกันนั่นก็คือในส่วนของ stack Serpent นะครับผมโดยการโจมตีปกติของนางเนี่ยไม่มีอะไรนะครับผมนะก็ไม่ควรจะอัพนะครับทางที่ดีเนี่ยควรจะอัพเป็น 199 หรือว่า 1 10 10 ไปเลยก็ได้นะครับก็คือเราจะเน้นที่พรสวรรค์ในส่วนของ skill ธาตุแล้วก็ท่าไม้ตายเนาะ damage หลักๆที่จะมาเนี่ยอาจจะมาจากทั้ง2ที่เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ skill ธาตุหรือท่าไม้ตาย ซึ่งเราจะมีวิธีการเล่น 2 แบบนะครับแบบที่จะรีดประสิทธิภาพจาก skill ธาตุกับแบบที่จะรีดประสิทธิภาพจากท่าไม้ตาย ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงกัน แต่เรามาอธิบายกันสักนิดหนึ่งดีกว่าครับว่า skill เนี่ยมันทำงานยังไง ก่อนอื่นนะครับผมนะ stack Serpent เนี่ยมันคืออะไรก่อนดีกว่า stack Serpent นะครับจะเกิดขึ้นได้จากหลายกรณีนะครับ กรณีแรกคือกรณีที่เพื่อนร่วมทีมทำปฏิกิริยากัน มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่ารอยแยกมิติขึ้นมานะครับผม นี่รอยแยกมิติที่สร้างขึ้น ซึ่งสูงสุดเนี่ยจะอยู่ในสนามได้ถึง 3 อัน โดยที่แต่ละอันเมื่อเราดูดซับขึ้นมานะครับเราจะได้ stack Serpent 8 หน่วยต่อ 1 รอยแยกนะครับแปลว่ามี 3 อันเท่ากับ 24 แต้มนะครับผม วิธีถัดมาคือเกิดขึ้นตอนที่เรากด skill ธาตุนะครับ ไม่ว่าจะกดปกติหรือกดค้าง เราจะได้ stack Serpent มา 45 หน่วยนะครับผมนี่กดปกติได้ 45 กดค้างได้ 45 เหมือนกันนะครับ ดังนั้น ถ้าคุณอยากจะได้ตัวของ stack Serpent เนี่ยวิธีง่ายๆ ก็คือเพื่อนในทีมทำปฏิกิริยากันนะครับ ซึ่งปฏิกิริยาที่ว่าเนี่ยมันจะต้องเป็นปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับน้ำแข็ง อย่างเช่น แช่แข็งนำไฟฟ้ากระจายน้ำแข็ง หรือตกผลึกน้ำแข็งนะครับผมอันนี้คือก็จะสามารถสร้างรอยแยกออกมาได้เนาะแล้วเราจะดูดซับรอยแยกมิติยังไงนะครับ ผมทำปฏิกิริยาพลาดปุ๊บคุณจะสังเกตว่ามันมีตัวของรอยแยกมิติโผล่มาใช่ไหม วิธีแรกคือกดค้างครับปุ๊บ มันก็จะดูดรอยแยกมิติเข้ามานะครับผมอันนี้คือในส่วนของวิธีแรกเนาะ วิธีที่2นะครับในการดูดรอยแยกมิติก็คือกด E และตามด้วย Q เห็นปะรอยแยกก็จะถูกดูดขึ้นมาเป็นหลอดตรงนี้นะครับหลอดตรงนี้คือหลอด Serpent นะครับผมซึ่งจะใช้ในการทำ damage นะครับ หลอด Serpent เนี่ยถ้ามันหมดเราจะไม่สามารถโจมตีเป็น damage น้ำแข็งได้นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเล่นอย่างถูกต้องเพื่อให้เราสามารถเลี้ยง stack Serpent ไว้ตลอดเวลาได้ เราจะได้โจมตีเป็น damage น้ำแข็งไปตลอดนั่นเอง ซึ่ง damage ของการโจมตีปกติที่เป็น damage น้ำแข็งเนี่ยจะมาจากในส่วนของ skill ธาตุนะครับผมนะ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยก็จะถูก buff ความเสียหายจาก Serpent ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเราก็ควรจะดูดซับรอยแยกมิติก่อนที่จะ ulti ด้วยนะครับ แต่ปกติก็คือไม่ว่าคุณจะทำยังไงมันก็ดูดซับมาให้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ ulti มันออกมาเป็นโหมด burst เนี่ย คุณจำเป็นจะต้องเปลี่ยน skill ธาตุเนี่ยเป็นโหมดกดค้างนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ อ่ะ ผมทำปฏิกิริยาธาตุ blah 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 ไป นะ แป๊บหนึ่ง แปะ ปฏิกิริยาธาตุเกี่ยวข้องกับน้ำแข็งใช่ไหม มีรอยแยกมิติปุ๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมทำรอยแยกมิติมากกว่าหนึ่งอันกัน มีรอยแยกมิติ2อันปุ๊บเรากดค้างแล้วเรากด ulti เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีแอนิเมชันนะครับ แล้วก็ปล่อย damage ออกไปตามที่คุณเห็นเลย อันนี้คือรูปแบบที่2นะครับผมซึ่งก็คือโหมดกดค้างของ skill ธาตุนั่นเอง ไม่รู้ว่าที่ผมอธิบายมาคุณจะงงไหมนะครับ เอาเป็นว่าผมจะสรุปอีกรอบแล้วกันนะครับสำหรับความสามารถของตัวละครตัวนี้ โดยจะสรุปไปที่วิธีการเล่นเลยก็แล้วกันนะครับผมนะ Skirk มีวิธีการเล่น 2 แบบครับ แบบแรกคือการยืนรำในสนาม แบบที่ใช้ skill ธาตุโจมตีไปเรื่อยๆ กับแบบที่ 2 คือโหมดที่กด ulti แล้วมีแอนิเมชันขึ้นอย่างที่คุณเห็นนะครับ ซึ่งแบบรำเล่นยังไง แบบรำเนี่ยเราจะต้องเอาเพื่อนมา set up ในทีมก่อนนะครับผม อย่างนี้ปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยใช่ไหมเรากด E เฉยๆครับ แล้ว Q จากนั้นเราก็ยืนรำครับ ตีปกติ 5 ที แล้วก็ 5 ทีแล้วก็กดโจมตีค้างทีหนึ่งครับมันจะเป็นการดูด stack เข้ากลับมาครับผมแล้วก็ตีอีก 5 ทีแล้วก็ตีอีก 3 ทีประมาณนี้แล้วก็กลับไปวน rotation เหมือนเดิมครับ อย่างที่เห็นนะครับผมวิธีการเล่นแบบแรกนั่นก็คือเริ่มมาให้เพื่อนในทีม set up ครับจากนั้นสลับมาที่ Skirk กด EQ แล้วโจมตีปกติ 10 ครั้งผมใช้คำนี้แล้วกันเพื่อให้มันง่ายๆนะครับไม่เหมือนกับที่ผมเขียนขึ้นมานะแต่ว่าใครที่อ่านตรงที่ผมเขียนขึ้นมาเข้าใจก็ สามารถเล่นได้เลยนะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจที่ผมเขียนแบบเป็นผู้เล่นใหม่อะไรอย่างนี้ก็คือเราจะตีปกติ 10 ครั้งนะครับผมหลังที่เรากด EQ แล้วนะเราจะตีปกติ 10 ครั้งกดชาร์จโจมตี 1 ครั้งแล้วก็กดโจมตีปกติอีก 10 ครั้งนะครับผมนี่คือวิธีการเล่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถตีเป็นน้ำแข็งได้แค่ 8 ทีใน move set หลังเท่านั้นนะครับหรือก็คือโจมตีที่เป็น damage น้ำแข็งเนี่ยรวมแล้วมันจะทำอยู่ที่18 ฮิตนั่นเองนะครับไม่รวมกับ damage ชาร์จโจมตีเนาะโอเคส่วนสายที่2เนี่ยวิธีการเล่นจะค่อนข้างจะแตกต่างจากสายที่ 1 พอสมควรนะครับเริ่มมาเนี่ยเราจะต้องกด E ค้างก่อนครับเพื่อเอา stack ครึ่งหลอดเนาะจากนั้นเราก็จะเอาเพื่อนมา set up ครับ พอเอาเพื่อนมา set up อะไรเสร็จปุ๊บเราจะออกมากด E ค้างอีกรอบครับแล้วกด Q จะสังเกตว่าก่อนกด Q เนี่ย stack เราจะเต็มเนาะมันทำให้ damage ulti ของเราเนี่ยแรงมากๆครับส่วน rotation ที่ 2 เป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะเล่นไม่เหมือนเดิมเนาะมันก็จะเหลือมาแค่EQ อะไรปกติเลยนะครับผมคือไม่ได้ E ค้างแล้วเปลี่ยนตัวเหมือน rotation แรกนะแต่เราก็คือมา EQ แบบปกตินะครับแปลว่า rotation ที่ 2 เป็นต้นไปเนี่ยจะไม่ใช่เต็มหลอดนะมันจะแค่ครึ่งหลอดนะครับผม ในส่วนของ ถ้าไม่ตายของ Skirk นะครับผมจะมีแค่ rotation แรกที่เต็มหลอดและ rotation ที่หลังจากนั้นมาเนี่ยจะมีแค่ครึ่งหลอดเท่านั้น นั่นคือวิธีเล่นนะครับผมนะ ซึ่งก็หวังว่าจะเข้าใจนะถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจนี่ก็ผมแนะนำว่าอ่านเองในเกมเอาเลยนะครับผมนะเพราะว่าอันนี้คือผมสรุปมาให้คร่าวๆนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจถ้างั้นขอสรุปอีกที <laughs> ขอสรุปตัวของความสามารถอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ skill ธาตุมี2โหมดคือกดปกติกับกดค้างนะครับผมนะมันนำไปสู่การเล่น2แบบถ้าเกิดคุณกดแบบปกติแล้วคุณกดท่าไม่ตายมันจะกลายเป็นโหมดที่การโจมตีปกติของคุณเนี่ยเป็นน้ำแข็งใช่ไหมแล้วก็ยืนรำในสนามไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยกด skill ธาตุค้างนะครับแล้วตามด้วยท่าไม่ตายมันจะเป็นโหมด burst ซึ่งหลังจากที่คุณเนี่ยกด ulti เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือการโจมตีปกติของคุณจะไม่กลายเป็นน้ำแข็งนะครับเพราะมันใช้ stack Serpent ทั้งหมดในการรีด damage ulti ออกมาแล้วนั่นเองนะครับผมส่วน stack Serpent ได้มาจากการกด skill ธาตุไม่ว่าจะกดธรรมดาหรือกดค้างเราจะได้มา 45 หน่วยนะครับกับอีกแบบหนึ่งคือได้มาจากรอยแยกมิติซึ่งเกิดจากการที่ในทีมทำปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวข้องกับน้ำแข็งนะครับสูงสุดอยู่ในสนามได้ถึง 3 อันหรือก็คือ 24 หน่วยที่จะได้มาจากรอยแยกมิตินั่นเองนะครับผมวิธีดูดซับรอยแยกมิติมีด้วยกัน 3 วิธีนะครับคือกด skill ธาตุค้าง หรือกด ulti ในโหมดสกิลธาตุปกติ หรือกดชาร์จโจมตีในโหมดสกิลธาตุปกติครับ นี่คือวิธีดูดตัวของรอยแยกมิติเข้ามาอยู่ในตัวนะ ในส่วนถัดมาคือตัวของกลุ่มดาวนะครับผมนะกลุ่มดาวเนี่ยมีกลุ่มดาวไหนน่าเปิดกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟให้ดูอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพื่อความง่ายสำหรับคนที่ไม่อยากฟังคำอธิบายตัวของกลุ่มดาวนะครับ โดยกราฟที่ผมให้คุณดูเนี่ยครับมาจากในส่วนของ MeowTews นะครับผมนะซึ่งก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เอาไว้ในส่วนของdescription ละกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปดูฝรั่งเขาคำนวณกันนะ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้คำนวณเองนะครับผมนะในส่วนของ constellation นะครับหรือว่าในส่วนของกลุ่มดาวเนาะจะสังเกตว่ากลุ่มดาวที่มีความคุ้มค่าสูงเนี่ยจะเป็นในส่วนของ C1 แล้วก็ C2 นะครับผมนะที่มีความพีคขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับผมนะซึ่งอันนี้คือเทียบ ความที่มันโหดขึ้นจากกลุ่มดาวก่อนหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเทียบเป็นโหดขึ้นจาก C0 เนี่ยคือเก่งเก่งขึ้นจาก C0 เนี่ยมันเก่งขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ตีว่าตัวของ C1 เนี่ยเก่งขึ้นกว่า C0 20%นะครับ C2 เก่งขึ้นกว่า C0 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม C3 ก็ 54% C4 ก็ 170 C5 ก็ 200 แล้วก็ C6 ก็ 240 นะครับตามที่คุณเห็น ดังนั้นกลุ่มดาวที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญจะเป็นในส่วนของ C1 ที่ จะเป็นในส่วนของ C1 และ C2 ที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์มาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ทั้งในส่วนของ flag ประจำตัว แล้วก็ flag hunter ด้วยนะครับ อย่างที่เห็นว่ามันเพิ่ม damage มาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่นี่คือกรณีทีมของเอสโกเฟียฟรีนาแล้วก็เยหลานนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นทีมแบบ best team ที่ damage แรงสุดเนาะก็คือจะเป็นในส่วนของทีมเอสโกเฟียฟรีนาเฉินเหอเปอร์เซ็นต์ damage เนี่ยก็จะต่างกันอย่างที่คุณเห็นนะครับผม ทีนี้กลับเข้ามาในเกมนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายในส่วนของกลุ่มดาวกันดีกว่านะครับ ว่าแต่ละกลุ่มดาวนั้นทำอะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนของ C1 นะครับผมนะตัวของพรสวรรค์ติดตัว Reson Beyond Reson ตรงนี้ หรือว่าคือพรสวรรค์ที่ เป็นในส่วนของเขาเรียกอะไรนะ รอยแยกมิตินะครับ ทุกครั้งที่เราดูดซับรอยแยกมิติมาเนี่ยครับมันจะเรียกดาบคริสตัลหนึ่งเล่มออกมาโจมตีศัตรูโดยจะสร้างความเสียหายเท่ากับ 500%ของพลังโจมตี Skirk ครับซึ่งความเสียหายนี้จะนับเป็นความเสียหายชาร์จโจมตีนะครับผม C2 ครับ หลังจากที่คุณใช้สกิลธาตุนะครับผมนะ Skirk เนี่ยจะได้รับตัวของ stack Serpent เพิ่มอีก 10 หน่วย และนอกจากนี้ครับผมความสามารถอีกอันหนึ่งก็คือตอนที่คุณกดสกิลธาตุปกตินะครับมันจะเข้าสู่โหมดเคลือบธาตุใช่ไหมซึ่งในโหมดเคลือบธาตุเนี่ยมันก็คือ Seven Phase Flash ตรงนี้นะครับผมนะท่าไม้ตายที่มาจากในโหมดนี้เนี่ยจะช่วย buff พลังโจมตีให้กับเรานะครับ 70%เป็นเวลา 12.5 วินาทีนะครับก็จะทำให้โหมดรำปกติของ Skirk แรงขึ้นมาด้วยนะครับดังนั้น C2 แรงมากๆนะครับแรงแบบแรงแรงเลย C3 ครับเพิ่มเลเวลท่าไม้ตายครับ3เลเวลก็ถือว่าช่วยทำ damage ในระดับหนึ่งนะครับผม C4 ครับมีความสามารถในการ buff พลังโจมตีของ Skirk ครับโดยคิดตาม stack นะครับผมที่ได้มาจากตัวของพรสวรรค์ Return to Oblivion นะครับโดยไอพรสวรรค์ Return to Oblivion ผมลืมอธิบายใช่ไหมมันคือความสามารถที่เมื่อในทีมของเราเนี่ยครับสร้างสายธาตุน้ำและก็สร้างสายธาตุน้ำแข็งนะครับ
ในแต่ละตัวเนี่ยจะสร้างได้แค่1 stack นะดังนั้นเราต้องใส่น้ำและน้ำแข็งทั้ง 3 ตัวนะครับเราถึงจะได้เต็ม3 stack นะครับผมซึ่งก็จะช่วย buff ความเสียหายการโจมตีปกติ แล้วก็ถ้าไม่ตายให้กับตัวละครของ Skirk กันเองนะครับไอพรสวรรค์นี้เนี่ยโดยปกติมันก็ buff ให้อยู่แล้วใช่ไหมถ้าเกิดคุณมี C4 เนี่ยมารับพลังโจมตีได้อีกนะครับถ้า3 stack คุณก็จะได้พลังโจมตีไป 40% นั่นเองนะครับผม C5 ครับเพิ่มเลเวล skill ธาตุ3เลเวลก็ถือว่าดีครับและ C6 นะครับผมนะมีความสามารถยาวเหยียดเหลือเกินนะครับแต่ผมจะสรุปสั้นๆให้ว่ามันคือกลุ่มดาวที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมออกมา เมื่อคุณเก็บ stack ตัวของรอยแยกมิติเข้ามาได้นะครับมันจะมีความสามารถในการทำ damage เพิ่มเติมมหาศาลเลยโดยถ้าเกิดว่าคุณปล่อยท่าไม้ตายเนี่ยครับมันจะใช้ stack ที่คุณเก็บมาใช่ไหมคือมันมีรอยแยกมิติทั้งหมด3อันใช่ปะรอยแยกมิติเนี่ย แต่ละอันเนี่ยครับมันจะสามารถสร้างความเสียหายได้ต่างชนิดกันแต่สมมติว่าคุณกด ulti แบบเนี่ยมันจะเอารอยแยกมิติเนี่ยมาสร้างความเสียหายน้ำแข็งเท่ากับ 750% ของพลังโจมตี Skirk นะครับโดยจะถูกนับเป็นความเสียหายของท่าไม้ตายออกไปนะครับผมนะแต่เมื่อคุณโจมตีปกติในโหมดเคลือบธาตุเนาะมันก็จะใช้ stack นี้ได้เหมือนกันนะครับโดยการใช้ stack ตรงนี้เนี่ยจะมีการโจมตีร่วมกับเราออกไปด้วยนะครับซึ่งแต่ละครั้งที่มันโจมตีออกไปจะสร้างความเสียหาย 180% ของพลังโจมตี Skirk โดยนับเป็นความเสียหายการโจมตีปกตินะครับและเมื่อกรณีที่ Skirk ได้รับ damage ตัวของ Skirk เนี่ยมันจะใช้ stack รอยแยกมิติอันนี้เหมือนกันนะในการลดความเสียหายที่ได้รับลงนะครับผม 80% และทำการโจมตีสวนกลับไปนะครับผมนะซึ่งการโจมตีที่ปล่อยออกไปเนี่ยเท่ากับ 180% ของพลังโจมตี Skirk นะครับโดยจะถูกนับเป็นความเสียหายชาร์จโจมตีนั่นเองนะครับผมพูดเร็วไปไหมไม่รู้นะครับใครฟังไม่เข้าใจย้อนกลับไปฟังใหม่ก็ได้นะครับผม ต่อไปจะเป็นในส่วนของอาวุธที่ผมแนะนำก็แล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าของฝรั่งนี่คือทำออกมาได้ละเอียดกว่าผมเยอะนะครับถ้าเกิดว่าผมขึ้นมาเป็นรูปอาวุธที่แนะนำเหมือน Full Guide ตัวเก่าๆเนี่ยก็จะมีแค่ 6 อาวุธอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ผมมาให้ดูแบบเต็มที่เลยอะไรอย่างงี้สำหรับทีมเอสโกเฟียฟรีนะเยหลานนะครับผมนะอาวุธ4ดาวที่แรงที่สุดจะเป็นในส่วนของ Black Sword ขัด5นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Black Sword ขัด5นะครับมีแค่ Black Sword ขัด1ก็คืออาวุธ BP เนาะมีแค่ขัด1เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเบานะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าในกรณีนั้นเนี่ยคุณไป craft ไฟเนลขัด5มาแรงกว่านะครับผมอย่างที่เห็นแต่แน่นอนอาวุธประจำตัวแรงสุดนะครับโดยเมื่อเทียบกับไฟแนวแล้วเนี่ยมันแรงกว่า 32% นะครับผมส่วนทีมเอสโเฟียฟรินะเฉินเหอนะครับผมก็จะคล้ายๆกันนะครับในส่วนของไฟเนลที่เป็นอาวุธ4ดาวเนี่ยแรงที่สุดถ้าเกิดเราไม่นับว่า Black Sword คุณมีขัด5นะครับถ้าเกิดคุณมี Black Sword ขัด5ก็ใช้ไปเลยนะครับผมนะและแน่นอนอาวุธประจำตัวแรงที่สุดนะครับรองลงมาเป็นฮาราเจเปคุฟัตสึไพเบเรียเจดคัตเตอร์แล้วก็มิสพิเตอร์นะครับผมอย่างที่คุณเห็นซึ่งก็ตรงกับที่ผมเคยคำนวณให้คุณดูนะว่า damage มันเนี่ยเรียงประมาณนี้จริงๆนะครับผมส่วนทีมเอสโกเฟียฟรินะแล้วก็ซิลาลินะครับก็แรงสุดจะเป็นในส่วนของคารามิตี้แทนนะครับผมซึ่งถือว่าแรงออกมาได้ฉีกมากๆนะครับซึ่งแรงกว่าในส่วนของ Black Sword แล้วก็ Final of the Deep ด้วยนะครับผมนะดังนั้น ถ้า
ไม่มีอาวุธประจำตัว ไม่มีอาวุธ 5 ดาวที่เป็นแบบพวกมิสปิเตอร์ดาบเจดหรือว่าฮารันเนี่ย เราสามารถไปใช้เป็นในส่วนของคา l มิตี้หรือว่าไฟเนลได้นะครับ ไอ้พวกนี้นี่ถือว่าไม่แย่เลย ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่อยากจะใช้เป็นอาวุธ4ดาวดีๆนะครับ ก็craft ไฟเนลหรือคา l มิตี้มาก็ได้นะครับผม ส่วนใครมี Black Sword ขัด 5 ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะ ส่วน Artifact ที่ผมแนะนำนะครับผมนะอันนี้จะเป็นในส่วนของทั้ง 2 สายนะครับ โดยสาย Main DPS ที่เป็นยืนลำในสนามปกติเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้าย และสาย Burst แบบ Quick Swap หรือก็คือเราออกมา EQ เปลี่ยนตัวเนี่ยจะอยู่ในส่วนของฝั่งขวานะครับ ในส่วนของเซตน้ำแข็งเนี่ย ถ้าเกิดว่ามอนเนี่ยครับถูกแช่แข็งได้ damage ของมันจะออกมาแรงที่สุดนะครับผมนะโดยอยู่ที่ 100%เลย ซึ่งก็ใกล้เคียงกันกับเซตประจำตัวนั่นแหละครับ เอาจริงๆแล้วคุณสามารถใส่เซตไหนก็ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำแข็งมาริเซียนเตอร์หรือไฟเนลนะครับ damage ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับผม แต่แค่แต่ละ artifact เนี่ยมีเงื่อนไขแตกต่างกันเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าเอาแบบหลากหลายสุดจะเป็นเซต4ไฟเนลนะครับสามารถไปได้กับทุกกรณี ขอแค่ในทีมเนี่ยจัดทีมอย่างถูกต้องก็คือมีแค่น้ำแข็งและน้ำล้วนก็พอนะครับผมนะ แต่ว่าในส่วนของเซต4บริษัทเนี่ยหรือว่าสีน้ำแข็งเก่าเนี่ยครับมอนจำเป็นจะต้องถูกแช่แข็งมันถึงจะทำ damage ออกมาได้ดีที่สุดนะครับ ถ้าเกิดมอนไม่ถูกแช่แข็ง damage ที่สร้างออกมาจะน้อยลงนะครับผมนะ ซึ่งแน่นอนว่ามอนส่วนใหญ่มันแช่แข็งไม่ได้ เพราะว่าใน Abyss เนี่ยมักจะใส่บอสมานะครับผม ส่วนแฟกฮันเตอร์โอเค มันอาจจะมีกรณีที่แรงกว่าตัวของสีไฟเนลอยู่บ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นสาย main DPS อะไรเงี้ย เพราะว่ามารายซีฮันเตอร์เนี่ยมันเป็นเซตที่เพิ่มสถานการณ์โจมตีปกติและชาร์จโจมตีเนาะ แล้วก็ให้อัตราคีเยอะนะครับทำให้มันมี damage เนี่ยไม่ได้ต่างจากเซตไฟเนลมากนะครับ แต่ว่าข้อจำกัดคือบังคับใส่ฟูรินะนะครับ แต่ปกติ Skirk ก็ควรจะใส่ฟูรินะอยู่แล้วนะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีฟูรินะอะไรเงี้ย เออ ก็ไม่ควรใส่มาริซีฮันเตอร์นะครับผม ส่วน stat ที่ผมแนะนำแล้วก็ในส่วนของการจัดทีมนะครับผมนะ อันนี้ผมเอามายัดใส่ในหน้าเดียวกันเลย เพราะว่าในหน้า artifact เมื่อกี้มันไม่พอใส่นะครับ ก็มาใส่ในหน้านี้แทนเนาะ recommend stat หรือว่า stat ที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพลังโจมตี 2,000 ขึ้นไปนะครับ อัตราคี80 ขึ้นไป ความแรงคี160 ขึ้นไปนะครับ ในส่วนของฟื้นฟูและชำนาญธาตุเนี่ยเราจะใช้เป็น0หน่วยเลย เพราะว่าตัวละครตัวนี้ไม่ใช้ทั้งฟื้นฟูและไม่ใช้ทั้งชำนาญธาตุนะครับโน้ตไว้นิดหนึ่งนะครับ อัตราคีที่บอกว่า 80%ขึ้นไปเนี่ย จะลืมหักออกจากเซตมาริซีฮันเตอร์หรือบิสาดด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้มาริซีฮันเตอร์เนี่ยมันให้อัตราคีคุณฟรี 36%ใช่ไหมคุณก็ลบไปเลยครับ 36%อัตราคีควรมีเท่าไหร่ก็มีเท่านั้นนะครับผมประมาณนี้ ส่วนนาฬิกาถ้วยแล้วก็หมวกก็ตามที่คุณเห็นนะครับ นาฬิกาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ถ้วยโบนัสน้ำแข็งหรือพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้แล้วแต่ว่าขาดอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้วควรเป็นโบนัสน้ำแข็งนะ ถ้าเกิดว่าออฟมันไม่ได้แย่มากเนี่ยก็ควรจะใส่โบนัสน้ำแข็งนะครับผมเพราะว่ามันแรงกว่านะ ส่วนหมวกเนี่ยก็จะเป็นความแรงคีหรืออัตราคีก็ได้นะครับ แล้วแต่ขาดนั่นเอง ส่วนทีมนะครับแน่นอนทีมที่แรงที่สุดนะครับจะเป็นในส่วนของทีม Skirk เอสคูเฟียฟรินาเฉินเหอนะครับที่ทำ damage ออกมาได้แรงที่สุด moveset ก็อยู่ข้างๆอย่างที่คุณเห็นนะครับในส่วนของวิธีการเล่นนะ ส่วนทีมที่ผมแนะนำให้เล่นจริงๆเนี่ยแบบเล่นได้ง่ายๆสำหรับมือใหม่เลยเนี่ยคือในส่วนของทีม
Skirk เอสโกเฟียฟรินะเยหลานนะครับทีมนี้จะเล่นง่ายกว่าทีมบน ก็คือจะเป็นทีมที่ EQ No Brain นั่นแหละ จะมีแค่ Skirk ที่ต้องมานั่งรำปกตินิดหน่อยนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Full Guide ในวันนี้ก็หวังว่าจะเข้าใจกัน หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดอะไรประการใดยังไง ผมก็ต้องขออภัยไว้ในณที่นี้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ มีคำถามอะไรสามารถลงมาถามกันในคอมเมนต์ได้นะครับผมนะ ถ้าเกิดว่าผมว่างผมก็จะลงมาตอบให้นะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันดีกว่าแล้วกันนะครับผมนะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของผมกันด้วยนะครับผมนะ แล้วก็สำหรับใครที่กดแล้ว ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน 10 roll ครับ bye จ้า